โอ้ยโมเดลเขาสวยมากเลยนะ
เลยมั้ง
อันนี้คือโมเดลกันดั้มเหรอ
ใช่
อุ้ยเขาบอกว่า don't touch นะ ห้ามแตะต้องนะคะเด็กๆ เอามือแหย่เข้าไปดิ เฮ้ยเหมือนจริงจริงจริงด้วย มีลิ้นมีฟันนะพี่เบิ้ลอุ้ย มันมีเสียง
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่า น้อง เกิดอะไรขึ้น หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไดโนเสาร์มาก
ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ของร้านของเล่น
ร้านของเล่น
มาดูสิมันเหมือนไดโนเสาร์จริงอ่ะ
ไหนดูดิโอ้ยดูปากมันสิเอ้ยน่ากลัวจริง ไหนเอามือจิก เอามือแหย่เข้าไปดิ ไหนไหนลองง้างง้างง้าง เอ้ยเหมือนจริงจริงจริงด้วย มีลิ้นมีฟันนะพี่เบิ้ลอุ้ย มันมีเสียง <laughs> เฮ้ยพี่ไบเบิ้ลครับเฮ้ยนอกจากไดโนเสาร์แล้วอ่ะ มีเห็นโมเดลกันดั้มอ่ะอันใหญ่เลยอ่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ ลองไปดูไหมลองไปดูไหมเฮ้ยนำทางไปดูหน่อย เจอไหมเจอไหมอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ยโมเดลเขาสวยมากเลยนะ โอ้ยอยากได้ไปตั้งที่บ้านไหมคะพี่ไบเบิ้ล
เดือนเลยมั้ง
อันนี้คือโมเดลกันดั้มเหรอ
น้องคิดว่า
อุ้ยเขาบอกว่า don't touch นะ
ห้ามแตะ
ห้ามแตะต้องนะคะเด็กๆ เดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆหน่อยเถอะสวยมาก พี่ไบเบิ้ลไปยืนถ่ายใกล้ๆไหม แต่แตะไม่ได้นะ นี่แต่ข้างในโซนเนี้ยเป็นของเล่นกันดั้มหมดเลยนะ พี่เบิ้ลมีสนใจอะไรบ้างอะ เดี๋ยวอันนี้เป็น figure วันพีซ อุ้ยเท่และเจ๋งมากเลยอะพี่เบิ้ลชอบไหม ตัวการ์ตูนของวันพีซ ชอบตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรเนี่ย อันเนี้ย
บัตลูฟี่
ลูฟี่ ลูฟี่นี้เป็นตัวร้ายใช่ปะ
พระเอก
โอ้ย เป็นพระเอกเลยเหรอเฮ้ยแล้วอันนี้ตัวร้ายแน่นอนสูบบุหรี่
ไม่ใช่ อันนี้เป็นพวกลูฟี่
เหรอ เป็นพวกพระเอกด้วยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นคนที่ช่วยพระเอกจาก
อันนี้ซันจิอันนี้หนวดขาว
อันนี้เป็นคนที่ช่วยพระเอกจากการต่อสู้
อันนี้ก็คนดีเหรอโอ้ย
ใช่ครับ แต่เขาตายไปแล้ว
เขาตายไปแล้วเฮ้ย
ส่วนนี้ลูฟี่
อย่าบอกว่าคนนี้คือนางเอก
ไม่ใช
ไม่ใช่ครับ
่
นี่เขากองมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่เฮ้ยแล้วนี่สัตว์ประหลาดเหรอคะ
ไม่ อันนี้คือมารุโตะนี่คือ
อ๋อ คนละเรื่องกันใช่ไหม
มันเป็นเรื่องเดียวกัน นี่คือพระเอก
จิ้งจอกใช่ปะจิ้งจอกเก้าหาง
อันนี้เป็นพระเอก ตอนที่พระเอกเอาจริงจะกลายร่างเป็นแบบนี้
อ๋อกลายร่างได้ด้วย
มีดาบพิฆาตอสูรมาปน
วันพีซอยู่นู่น
มีดาบพิฆาตอสูรมาปนด้วย
มีทุกตัวละครเลยใช่ไหมคะเฮ้ยตรงนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่ไบเบิ้ลเขาโชว์ให้เราดู มันคือ
เรนเจอร์เรนเจอร์
อะไรคะ เอ้ย ปรากฏการณ์ Power Ranger นี่โปเกมอนสะดุดตามากเลยอะพี่ไบเบิ้ล มันใช่กล่องสุ่มหรือเปล่า ดูก่อนดิ โอ้โห โอ้ที่นี่ของเล่นเยอะมาก แต่ว่าทำไมเขาไม่ติดป้ายราคาคะเด็กๆ ลองดูดีๆสิ ลองหาราคาก่อน อันนี้จากการ์ตูนเรื่องอะไรคะโปลิส
โลโพคาโพลีครับ
นี่ไงรถโพลี่คาสีชมพูอ่ะ ของผู้หญิงได้ นี่
ด้วย
อุ้ยน้อง กล่องน่ารักกระจุ่มกระจิ๋
อ๋อไม่ที่ว่า
ม
เพนชิกะ
เป็นโพลี่คาแบบว่ารักษาใช่ไหมคะ เป็นคุณหมอไง เอ้ย เดี๋ยวก่อน มีงงมากว่าราคาเขาไว้ตรงไหนอะคะหนู
ตรงนี้มั้งคะ
อ๋อตรงนี้ไง โอ้ เขาสุดเลย เขาสุดเลย 600 กว่าบาทนะคะ กล่องนี้ วางก่อน นี่ ตรงนี้จะเป็นมุมโปรดของพี่เบิ้ลเลยค่ะ โมเดลที่สามารถต่อได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ พี่เบิ้ล อันนี้เรื่องโปเกมอนอีกปะ
ใช่ครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูสวรรค์คนที่ชอบต่อโมเดล
สวรรค์ของคน อันนี้ใช่ไหมโมเดลใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวก่อน
โอ้เจ๋งมากเลยอะสวรรค์ของคนที่ชอบต่อโมเดลเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปดูของเล่นผู้หญิงเลยนะ มีแต่ของเล่นผู้ชายเนี่ย
แต่มีสวรรค์แต่อันนี้มัน
ไปของเล่นผู้หญิงบ้างเร็ว ของเล่นผู้ชายเราดูเยอะแล้วค่ะ โอ้ย ตรงนี้ของเล่นผู้หญิงของแท้เลยอะ Care Bear อุ้ยน่ารัก ตรงนี้เป็นฮอตวิวเป็นรถแข่ง นี่ โอ้โห
ชอบฮอตวิว
อุ้ย คันนี้คลาสสิกสุดๆ อุ้ย แต่ออกไม่ได้เขาล็อกนะ
ไม่มีออกได้แต่มันต้องออก
ใช่ ต้องให้แบบว่าพนักงานมาปลดล็อก เขากลัวแบบว่าขโมยไง ไปดูข้างใน
เพราะฮอตวิว
ดูราง ดูดิรางนี่สิน้อง รางยาวมาก เขาไม่มี เราต้องไปซื้อแล้วมาลองตรงนี้ โอ้โห มาถึงตรงนี้เรายังไม่ถึงของเล่นของเล่นของผู้หญิงเลยนะคะ
แต่อันนี้น้องชอบฮอตวิว
มันคืออะไรอะคะ ร้านขายไอติม เฮ้ย เจ้าแมวเหมียวขายไอติม มันเป็นตัวต่อนะพี่เบลล่า นี่พี่เบลล่าตัวอย่างที่เขาต่อเสร็จแล้ว อุ้ยน้องโปเกมอน
นั่งอยู่ชายหาด
อะไรอีกเนี่ย น้องเป็ดเนี่ย
มันชื่ออะไรจะไม่รู้แล้วแต่มันไม่ชอบ
แต่ว่าในเรื่องโปเกมอนใช่ไหมอ่ะ น่ารักสุด
พีกะอันนี้พีกาชูตอนเป็น
ซาริโอ ซาริโอ
อันนี้ไม่มีอันนี้ชื่อว่าเมโลดี้โล
ไม่มันทั้งหมดนี้มันคือซาริโอไง เอ้ย เห็นเปป้าพิกแต่ไกลนู้นพี่เบลล่า นี่ค่ะ เปป้าพิกน่ารัก ตัวสีชมพู น้องชายเปป้าพิกชื่ออะไรนะ โจดโจดนี่ ของเล่นเด็กผู้หญิงจะอยู่ตรงนี้นะคะ ว้าว มีน้องให้เอาไปเลี้ยงด้วยค่ะ เลี้ยงน้องนะคะ เบลล่าอยากได้น้องก็เลี้ยงน้องแบบนี้ไปก่อนนะ ตัวเท่าไหร่คะ เฮ้ยจริงดิ ซื้อไปเลยไหม200 กว่าบาทเนี่ย อุ้ย
มีชุดว่ายน้ำ
น้องคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเราสามารถย้อมสีผมได้ด้วยนะ
อยากย้อมหัว
เฮ้ยแบบพลิกหลังกล่องเท่าไหร่ ดูราคา มีไหม
ไม่เจอ
ราคาไม่แรงนะคะ เป็นเซลล์ว่า285ตีเป็น300กว่าบาทก็ได้เลยอ่ะ
285
โอ้ยมีน้องให้เลี้ยงเยอะเลยเนี่ย
อยากได้อันนี้เป็นของเก็บ
อันนี้ด้วยเนี่ย เลี้ยงด้วยเนี่ย เลี้ยงน้องได้เลยให้อาหารน้องได้เลย
ให้อาหารน้อง
ตัวนี้แรงไหม อุ้ยไม่แรงค่ะ อุ้ยจัดเลยไหมเนี่ย
นี่แตงกวาดองน้องแตงกวาดองนี่เขามีให้ทำอันนี้ด้วยอ่ะ
น้องแตงกวาดองแบบว่าเสริมสวยน้องใช่ปะ
น้องอยากได้อ่ะอันนี้
อยากได้เหรอ285 บาท อ้าวส่วนของเล่นผู้ชายพี่เบิ้ลได้หรือยังครับ
ยังเล็ก
หรือว่าเลือกไม่ได้อ่ะ ก็คราวหน้าเราก็ค่อยมาก็ได้นะ ถูกใจกล่องนี้ใช่ไหมแต่ว่าเกินงบไปหน่อยนึงใช่ไหมครับ แล้วยังไงเอาปะ
เอาครับ
เอาเหรอ อย่างที่เราตกลงกันเลยเหรอ หรือเปลี่ยนเป็นอันนี้นี่ เป็นเกมไดโนเสาร์ ยิงกัน
ไม่เอาครับผม
คงจะแบบแพงเนาะเฮ้ยแล้วไดโนเสาร์พวกเนี้ยลูกโอ้ไม่โอเคเหรอครับเนี่ย ราคาเท่าไหร่เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็น่ารักนะตัวเนี้ยที่เราแหวกปากเขามา เขาไม่ใส่ราคาเลยเนาะ สรุปว่าพี่เบิ้ลก็คือ ชอบกันดั้มกล่องกันดั้มเป็นโมเดลต่อกันดั้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ
เฮ้ยแล้วของน้องอยู่ไหนเนี่ย น้องไปไหนเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นของน้องเป็นอะไรคะเด็กน้อยเลี้ยงน้องใช่ปะ
ค่ะเลี้ยงน้อง
อ๋ออันนี้ก็เป็นของเล่นผู้หญิง ส่วนพี่ไบเบิ้ลของเล่นผู้ชายโชว์หน่อยโอเค ตอนนี้เราได้ของเล่นผู้หญิง vs ของเล่นผู้ชายแล้วก็คงจะต้องไปจ่ายตังก่อนนะคะ
แล้วก็เป็น
โอเคค่ะ เดี๋ยวไบเบิลเบลล่าต้องไปจ่ายตังก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไบเบิลเบลล่าด้วยนะ บ๊ายบาย
Goodbye.
มีนาฬิกาด้วย